สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่รักและเคารพครับวันนี้ทีมงาน ตำรวจภูธรจังหวัดปัตตานีเรามาที่ ห้องน้ำพราวโรงแรม ซี เอส ปัตตานีนะครับซึ่งมี งานสำคัญ ซึ่งมีความจำเป็น ต่อพี่น้องประชาชน ชาวจังหวัดปัตตานีจังหวัดใกล้เคียง งานมหกรรมแก้หนี้นะครับ มหกรรมแก้หนี้ปีที่สอง จัดตั้งแต่วันที่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด มิถุนายนนะครับก็เชิญชวนพี่น้องประชาชนที่ มีปัญหาเรื่องหนี้สิน เป็นการปรึกษาฟรี ในการที่แก้ปัญหาหนี้สินให้กับพี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับเราไปดูบรรยากาศข้างในครับ ครับก็จะมีการเจรจาอย่างเป็นธรรม ฟรีค่าใช้จ่ายนะครับไม่มีนะครับมีไกล่เกลี่ยก่อนฟ้อง และหลังศาลมีคำพิพากษาพร้อมให้คำปรึกษาด้านการเงิน และวางแผนแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืน สินเชื่อบุคคลนะครับ หนี้ที่เกิดจากสินเชื่อส่วนบุคคลหนี้กยศ ปรับโครงสร้างหนี้และหนี้บัตรเครดิตนะครับมีขั้นตอน เพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่นะครับโดย ท่านพันเอกทวีสอดส่องนะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม เป็นโครงการดีๆของนโยบายรัฐบาลนะครับไปดูด้วยกันครับว่ามีอะไรบ้างครับ บรรยากาศหน้างานนะครับก็จะมีการ ลงทะเบียนตามความประสงค์ครับ ก็จะมีบูธให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนนะครับที่เห็นก็คือเรือนจำกลางจังหวัดปัตตานี ก็มี ดี เอส ไอ ฝั่งโน้นนะครับมีการแจกหนังสือด้วย ครับ การแจกหนังสือด้วยนะครับ เชิญรับแจกได้ทุกวันนะครับ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด มิถุนายนนี้นะครับ รับมาแล้วเรียบร้อยครับ ครับ มีสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ด้วยนะครับ การ การให้ความรู้โดยเฉพาะขณะนี้นะครับมีเรื่องปัญหายาเสพติดทาง พระท่านพลเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมท่านก็ให้ความสำคัญในการที่จะใช้สถาบันนิติวิทยาศาสตร์เข้ามาช่วยในการแก้ปัญหายาเสพติดด้วยครับเชิญครับ
หรือตรงนี้ก็ได้ค่ะ
บูธตรงนี้นะครับเป็นสถาน พินิจ
และคุ้มครอง
และคุ้มครอง เด็กและเยาวชนปัตตานีครับก็จะมีเอกสารสำคัญต่างๆนะครับแจกด้วยแจกทั้งหมดนะครับครับผมครับ
แต่ทุกคนค่ะท่านอันนี้จะเป็นเรื่องของมนุษย์วัยรุ่น
แจก ครับผม
วัยผู้ใหญ่ต้องว้าวุ่นกับเป็นเด็กท่านทำคดีเด็กท่านต้อง
ครับผมครับ
ทราบใช่ไหม
ปัญหาเด็กและเยาวชนนะครับต้องแก้ด้วยวิถีของเด็กและเยาวชนนะครับนั่นก็คือสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนของปัตตานีนะครับ ให้ความรู้นะครับเอกสารมีแจกด้วยนะครับครับมาดูฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ ของอปจ อ๋อพม ครับทางนี้เป็นพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับคือพมนะครับก็จะให้ความรู้เกี่ยวกับ กองทุนผู้สูงอายุครับก็ให้ความสำคัญกับ ทุกเพศทุกวัยนะครับเยาวชนฝั่งโน้นผู้สูงอายุฝั่งนี้นะครับ นี่ครับให้ความรู้เยอะนะครับเพราะฉะนั้นในสิบห้า สิบหก สิบเจ็ด มิถุนายน หกแปดอย่าลืมนะครับที่โรงห้องน้ำพราวโรงแรมซีเอสปัตตานีนะครับมหกรรม แก้ปัญหาหนี้สินอย่างถาวรโดยพระท่านพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมไปดูบรรยากาศด้านในครับ ครับมาบูธตรงนี้นะครับเป็น กลุ่มสตรี เพาะเห็ดนางรมที่ไหนครับ กลุ่มนี้อยู่ไหนครับ ยะรังนะครับนี่ครับ เห็ดนางรมนะครับ นอกจากจะไกล่เกลี่ยหนี้สินแก้ปัญหาหนี้สินแล้วครับยังมีการส่งเสริมอาชีพมีอาชีพให้ดูด้วยนะครับ เป็นตัวอย่างครับนี่เพาะเห็ดฟางไอเห็ดนางรมเห็ดนางฟ้า ผลิตภัณฑ์แปรรูปครับ เห็ดเห็ดสวรรค์อร่อยไปอุดหนุนนะครับ ไปดูด้านในครับ ครับเชิญครับเชิญครับ ด้านในก็จะมีจุด พูดคุยไกล่เกลี่ยหนี้สินปรึกษาปัญหาหนี้สิน การวางแผนทางการเงินอย่างเป็นระบบครับดูครับ เชิญชวนนะครับอย่าลืมนะครับวันที่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด มิถุนายนนี้นะครับที่โรงแรมซีเอสปัตตานีครับ เดี๋ยวสักครู่จะมี พิธีเปิดโดย เลขา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมครับ ดูบรรยากาศครับ
ารกิจอะไรบ้างครับก็อย่างแรกผมจะขอเล่าเป็นแบบเป็นเรื่องเล่านะครับจะไม่ขอ เป็นหลักวิชาการนะครับแล้วก็มีเวลาที่จำกัดก็คือ ในเรื่องของการ
รางวัลต้นแบบนะครับองค์กรด้านสิทธิมนุษยชนฮะก็อยากจะมาแนะนำทุกท่านได้รู้จักนะครับว่า ที่ไปที่มายังไงบ้างนะครับจริงๆแล้วเนี่ย ท่านไหนที่มาจากศูนย์ยุติธรรมชุมชนบ้างครับยกมือหน่อย มีไหมครับ ยุติธรรมชุมชนเนาะผู้แทนจากศูนย์ไกล่เกลี่ยมีไหมครับศูนย์ไกล่เกลี่ยภาคประชาชน เนาะอนาคตเดี๋ยวเราจะยกต้นแบบนะฮะยกเป็นต้น ช่วยทำให้นะครับเราได้รับความร่วมมือมากเลยนะครับหลายท่านคงจะคุ้นเคยกับสำหรับวันนี้นะครับวันนี้เรามีงานไกล่เกลี่ยข้อพิพาทใช่ไหมครับแต่จริงๆเรามีงานอื่นด้วยนะฝากพี่ๆมาจากศูนย์ไกล่เกลี่ยจะได้ทราบแล้วก็
เรียน ท่านกูเฮงยาวอฮาซัน เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม นางสาวดวงดาวเกียรติพิสารสกุล รองอธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ นายพลัด หิรัญสิริสมบัติ หัวหน้าผู้ตรวจราชการกรมบังคับคดี นายชัยพรนิยมแก้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีครับ
และนอกจากนี้นะคะยังมีเจ้าภาพร่วมในพื้นที่ค่ะ ซึ่งเป็นผู้บริหารหน่วยงานสังกัดกระทรวงยุติธรรม นายสอนชัยตลาสุขผู้
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติสุขจงมีแด่ทุกท่านนะครับ ท่านเวดราเมมะมินจิ ประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดปัตตานี หรือที่เรารู้จักว่าบาบงเม ก็อีกตำแหน่งหนึ่งท่านเป็นประธานที่ปรึกษาด้านศาสนาของจุฬาราชมนตรี ก็ การวันนี้ด้วยทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นผมขออนุญาตว่าผมนี่เป็นผู้ได้รับมอบหมาย จากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง มาเป็นประธานเปิดมหกรรมแก้หนี้สร้างวิถีความเป็นธรรมครั้ง ปีที่สองจังหวัดปัตตานีในวันนี้ ก็อย่างที่ทราบนะครับตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานี่นอกจากจะมีสถานการณ์โควิด หรือว่าเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นก็แล้วแต่ยิ่งสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นี่ จะมีปัญหาเรื่องน้ำท่วมติดต่อกันสองปี เรื่องภาระหนี้สิน Kerja tak duit gaji banyak, ngaji tinggi pun kalau kita lekat duit ni tak payah, saya fikir banyak orang lagi tak boleh mengaji dengan sampai kita. Kalau kita bayar satu kuk dah, satu kuk, satu kuk sebulan kita bayar satu kuk sebulan. Dengan orang dekat tiga juta orang ni, tiga ratus juta sebulan. Pada duit tiga ratus juta ni banyak mana adik kita boleh buat ngaji, buat pinjaman mengaji hari ni. Tapi pedah dia, kalau kita ada มหกรรมแก้หนี้สร้างวิถีความเป็นธรรมนี่ ครั้งปีกับผมขอเปิดงานมหกรรมแก้หนี้สร้างวิถีแห่งความเป็นธรรมปีที่สองจังหวัดปัตตานีในวันนี้ ขอให้ผู้เข้าร่วมงานและภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนได้รับประโยชน์จากงานครั้งนี้อย่างสูงสุด สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงเดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัยด้วยรอยยิ้ม และหวังว่าวันนี้กระทรวงยุติธรรมจะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนได้ ขอบคุณครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ขอขอบคุณนายกุล เราจะทำการนับถอยหลังพร้อมกันค่ะ และจะให้ทั้งหกท่านนำมือแตะที่จอค่ะ
และถึงเวลาที่สำคัญแล้วครับ ที่เราจะร่วมกันนับถอยหลังเปิดงานมหกรรมแก้หนี้สร้างวิถีแห่งความเป็นธรรมปีที่สองณจังหวัดปัตตานี ขอเชิญทุกท่านร่วมนับถอยหลังพร้อมกันครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เรียนเชิญครับ และนี่คือวิธีเปิดงานมหกรรมแก้หนี้สร้างวิถีแห่งความเป็นธรรมปีที่สองจังหวัดปัตตานีแห่งนี้ขอเสียงปรบมืออีกครั้งครับ
และเชิญทั้งหกท่านนะคะได้ร่วมถ่ายภาพบริเวณด้านหน้า
ข้างหน้าบังครับข้างหน้าบังครับข้างหน้าบังครับ
ได้ไหมครับก็เรียนเชิญทุกคนนะครับปิดรอยยิ้มแล้วก็มองสื่อมวลชนนะครับช่างภาพทุกท่านด้านบนเวทีเลยครับ ปิดรอยยิ้มนะครับแล้วก็มองกล้องได้เลยครับ
ขอรูปหนึ่ง ขอรูปหนึ่ง
ขอทุกท่าน
ติดต่อได้ครับ ติดต่อได้ แล้วแต่วันนี้รับ ก็ไม่ได้ เนื่องจากว่าเราต้องใช้กลไกอย่างอื่นเข้ามาเนื่องจากเขามีจำนวนเป็นจำนวนมากอะหลายล้านคนที่ติดหนี้กยศ เราวันนี้ต้องแบ่งนะวันนี้งานที่จัดวันนี้มีเรื่องสถาบันการเงินด้วย แล้วก็มีของกยศด้วยสองสองส่วนบางทีวันนี้ชาวบ้านยังยังมีการเข้าใจผิดว่าสถาบันการเงินนี้ปลดผู้ค้ำด้วย คนมาคิดว่าวันนี้มาแล้วไม่ต้องมีคนค้ำจริงๆเรามันแบ่งเป็นสองส่วนนะกยศกับสถาบันการเงินแต่ทุกคนที่มาวันนี้จะรับการแก้ไขเรื่องหนี้ทั้งหมดปรับโครงสร้างหนี้ใหม่ อีกกี่ชีวิตได้มีอนาคตที่เดินไปต่อถามว่าถ้าเราไม่จ่ายความภาคภูมิใจเรามีไหมถึงว่าเรามีเงินเดือนที่สูงมีหน้าที่การงานที่ดีมีการศึกษาดีแต่เราไม่จ่ายหนี้กยศ รู้สึกว่าความภาคภูมิใจเราก็ไม่มีในความในความเจริญก้าวหน้าของเราอ่ะแต่กลับไปทำลายอนาคตของน้องอ่ะเพราะว่าท่านก็ไม่ค่อยมีจะมีความสุขเท่าไหร่กับชีวิตจริงๆเรื่องนี้นะเรื่องกยศผมอยากแนะนำว่าให้เราเข้ามาและมาปรับโครงสร้างหนี้ครับ
ตั้งแต่ตั้งแต่สี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเรามียอด อ่าการช่วยเหลือกี่คนแล้วก็เป็นยอดเงินเท่าไหร่ครับ
เอ่อเรื่องยอดเงินนี่
โดยประมาณ
ต้องต้องให้ทางทางนี้อ่าเพราะตัวเลขมันเยอะมาก เอ่อเงินต้นประมาณ สี่สี่พันสี่ร้อยกว่าล้านสี่พันสี่ร้อยกว่าล้านครับ
ครับ
อ่าประมาณสี่พันสี่ร้อยกว่าล้านครับ
ครับแล้วก็ยอด
ยอดนี่ดอกเบี้ยอย่างเดียวนี่ประมาณที่ลดได้เหรอ ผมนี่ตัวเลขมันเยอะมากเลย